จนวันหนึ่งผมโตขึ้นมา ผมก็รู้ว่าสิ่งที่สิ่งที่ผมทำอ่ะมันผิดจนวันนี้ผมก็มีวันนี้ทั้งหมดเลยอ่ะ เพราะพ่อครับ ครับ โอ้ ขอบคุณครับ โอ้ย ครับ ขอบคุณครับ
นับเป็นโมเมนต์ความประทับใจที่ทำเอาแฟนๆ ที่ดูเทปนี้ต่างน้ำตาซึม เมื่อแจ็คเดอะโกสหรือแจ็ควัชรพลฝึกใจดี นักจัดรายการผีชื่อดัง และป๋องกพลทองพับพิธีกรสายขนลุก ล่าสุดทั้งคู่ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการก็มาดิครับ อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบแปด พร้อมกับเปิดใจถึงเรื่องราวในอดีตมากมาย โดยเฉพาะการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่ช่วงหนึ่งของรายการแจ็คถูกถามถึงสมัยที่เคยทำงานกับป๋อง เจ้าตัวเล่าว่า วันที่ไปสมัครป๋องรับเลย เป็นพนักงานอยู่ในร้านเดอะช็อค ให้เงินก้อนแรกตนประมาณ ห้าร้อย บาท ซึ่งในยุคนั้นถือว่าเยอะมาก จนถึงวันที่ต้องลา สอง ปีที่ไม่ได้เจอกัน และไม่ได้จัดรายการร่วมกันมา สิบ ปี จากนั้นแจ็คเดอะโกสก็หยิบพวงมาลัยพร้อมกล่าวว่าวิชาทั้งหมดที่ป๋องให้มา หรือแม้แต่ตอนที่ตนไม่ฟังใคร จนวันหนึ่งโตขึ้นจึงรู้ว่าสิ่งที่ทำมันผิด วิชาทั้งหมดที่พ่อให้มา มีแต่พ่อที่คอยด่าผม คอยบอกผม แต่ผมก็ดื้อไม่ฟัง จนวันหนึ่งผมโตขึ้น แล้วก็รู้ว่าสิ่งที่ผมทำมันผิด แล้วผมก็ปรับปรุงตัวเอง จนผมมีวันนี้ทั้งหมดเลยเพราะพ่อครับจากนั้นแจ็คก็ถอดหมวกออกก่อนจะก้มลงกราบเท้าป๋องท่ามกลางบรรยากาศและเสียงปรบมือดังกึกก้องทั้งสตู ก่อนที่ป๋องกพลจะกล่าวว่าเมื่อก่อนเคยอยู่ด้วยกันเที่ยวด้วยกันเฮฮาด้วยกันทำอะไรด้วยกันตลอด ตอนนั้นยอมรับว่าเขายังเด็กทำผิดจริง ตอนนั้นเราก็มีทีมงานทำไมลงโทษเขา คนก็จะมองว่าทำไมคนนี้ทำได้ จึงให้พักงานแต่รู้สึกว่าไม่ได้อยากให้เขาออกไปเลย
แบมไพลิน ยอมรับความจริง สละตำแหน่ง มิสแกรนด์ระนอง ภายหลังจากที่นักร้องชื่อดัง แบมไพลิน มิสแกรนด์ระนอง สองพันยี่สิบสี่ ได้สละสิทธิ์ออกจากการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ เนื่องจากเหตุผลจำเป็น จนทำให้แฟนนางงามต่างเกิดการตั้งคำถามถึงสาเหตุที่แท้จริงนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ต่างเสียดายกันไปตามๆกัน เพราะเป็นอีกหนึ่งนางงามที่มีทั้งพร้อมความสวยและความสามารถ ต่อมาทางด้านแบมไพลิน พร้อมด้วยนิติพงษ์ แก้วมณี พี ดี มิสแกรนด์ระนอง แถลงการสละสิทธิ์ตำแหน่ง โดยสาเหตุที่เธอขอสละสิทธิ์มิสแกรนด์ระนอง สอ พันยี่สิบสี่ เป็นเพราะเตรียมตัวที่จะเป็นว่าที่คุณแม่ ตอนนี้กำลังตั้งท้อง มีอีกหนึ่งชีวิตที่จะลืมตาดูโลก อยากให้ทุกคนร่วมยินดี และหลายคนถามกันเข้ามาเยอะ ทำไมไปต่อไม่ได้ จริงๆอยากให้ทุกคนร่วมยินดีกับหนูมาก หนูจะได้เป็นแม่คนแล้ว หนูมีน้อง ก็เลยไม่สามารถประกวดต่อได้ ทราบมาระยะหนึ่งแล้ว ก็เลยปรึกษาผู้ใหญ่ มาทราบหลังจากที่ได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์ระนอง พอทราบว่าตัวเองตั้งท้อง เลยขอสละสิทธิ์ตำแหน่ง เพื่อไม่อยากให้กระทบเวที และเสียชื่อเสียง ตอนนี้อายุครรภ์ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องไปปรึกษาหมอ ตัดสินใจและปรึกษากันหลังบ้านก่อน ออกมาบอกประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน แต่ยันไม่ใช่นักร้องลูกทุ่ง ตั้งท้องในข่าวอักษรย่อ พร้อมชดใช้ค่าเสียหาย พร้อมทั้งขอบคุณ บอสณวัฒน์ ช่วยหาทางออก และขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้
หลังจากที่ต๊อบ อัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา บอสใหญ่กลุ่มบริษัท คิง พาวเวอร์ และเจ้าของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ทายาทเจ้าสัววิชัย ปิดสนามสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ คุกเข่าขอแฟนสาว ออย นันทิสา ตันยงเวท แต่งงานที่ประเทศอังกฤษเมื่อช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งคู่ได้เข้าพิธีสมรสพระราชทาน ณ เดอะพาวิลเลียน แอท ศิวารี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางบรรยากาศสุดชื่นมื่น ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา ทรงพระกรุณาเสด็จร่วมในงานฉลองสมรสเป็นการส่วนพระองค์ พร้อมกับแขกผู้มีเกียรติและบุคคลที่มีชื่อเสียงหลากหลายวงการจากทั่วฟ้าเมืองไทย สำหรับออย นันทิสา สะใภ้หมื่นล้าน โปรไฟล์และความรู้ ความสามารถไม่ธรรมดา โดยเธอเรียนจบจากโรงเรียนนานาชาติฮาโร โดยความที่เป็นทายาทผู้ผลิตและจำหน่ายชุดนักเรียน ตาท็อปสัน จึงมุ่งสู่สายแฟชั่น เลือกเรียนในสาขาออกแบบที่ Raffles International College Thailand และต่อปริญญาใบที่สองในสาขาแฟชั่นมาร์เก็ตติ้งจากมหาวิทยาลัยเดียวกันหลังจากเรียนจบได้ร่วมหุ้นกับเพื่อนสนิท สร้างแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองชื่อว่า เลเทีย และทิซ่าบายนันทิสา ก่อนจะเริ่มกลับมาลุยสานต่อธุรกิจของครอบครัว โดยทำหน้าที่ดูแลเรื่องการตลาดและสต็อกสินค้านอกจากนี้เธอยังใช้เวลาว่างที่เหลือรับงานในวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นงานถ่ายแบบ งานโฆษณาและงานอีเวนต์ต่างๆ ในฐานะแฟชั่นนิสต้าและเซเลบริตี้เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งรวยและเก่ง สมกับตำแหน่งว่าที่สะใภ้หมื่นล้าน อาณาจักร King Power และ Leicester City จริงๆ
สีพี่อย่าทำแบบนี้ พี่เข้าใจเปล่าธรรมะนี่นะช่วยอะไรพี่ไม่ได้หรอกพี่สีเดือดร้อนกันไปหมดผมก็เดือดร้อนพี่มันขี้ฟ้องพี่สีจะบอกเอาไว้แล้วฟ้องไปทั่วพี่เสียเรื่องเงินนะพี่สีพี่รู้ป่ะพี่เสียเรื่องเงิน
หม่ำซัดพี่สีเดือดร้อนกันไปหมดพี่มันขี้ฟ้องทำเอาหลายๆคนตกใจกันอยู่ไม่น้อยเมื่ออยู่ดีๆหม่ำจกมกได้ออกมาโพสต์คลิปผ่านไอจีส่วนตัวซัดแหลกพี่สีทำเดือดร้อนกันไปหมดเล่นฟ้องไปทั่วโดยในคลิปดังกล่าวหม่ำจกมกได้กล่าวว่าพี่อย่าทำแบบนี้พี่เข้าใจเปล่าธรรมะช่วยอะไรพี่ไม่ได้หรอกพี่สีเดือดร้อนกันไปหมดพี่มันขี้ฟ้องผมรู้จักพี่ตั้งแต่ศักดิ์ศรีศรีเมืองลบนะจำไว้แล้วฟ้องไปทั่วไปฟ้องพี่โน้ตบ้างไปฟ้องพี่เป็ดบ้างพอมาอยู่กับพี่โน้ตเปลี่ยนชื่อเป็นชูศรีพี่เสียเรื่องเงินพี่รู้เปล่าพี่สีแล้วไม่ต้องมาให้ผมนะแอปเปิลโลครึ่งผมไม่กินผมกินไม่เป็นเอาบักผีพวนมาไฟโน่นมาให้ผมเข้าใจไหมพี่สีเชิญยิ้มพี่สีเป็นคนที่แย่มากเข้าใจเปล่าจะพูดยังไงดีเงินเล่นไพ่พี่ก็ไม่ให้ผมพี่ก็เอาไปเฉยแล้ววันนี้ด้วยพี่ไม่มีเพื่อนหรอกพี่สีต่อให้พี่ไปอยู่วัด
ไปฟ้องพี่โน้ตบ้างไปฟ้องพี่เป็ดบ้าง พอมาอยู่กับพี่โน้ตพี่เปลี่ยนชื่อเป็นชูศรีนะ
ซึ่งงานนี้ทำเอาแฟนๆต่างพากันตกใจแท้ที่จริงแล้วคนละสีหรือเนี่ยตกลงว่าเป็นชูศรีเชิญยิ้มหรือเปล่าด้านตลกรุ่นใหญ่อย่างโน้ตเชิญยิ้มได้เข้ามาคอมเมนต์ลั่นเป็นอิโมจิหัวเราะแบบรัวๆเช่นเดียวกับโหน่งชาชาชา
คุณลุงวิรชาตินะครับ นั่งเล่นอยู่กับน้องดีแอน
สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีก่อนไหนเขาบอกหมาทหารสวัสดีเป็น
น้องดีแอน โอ้โห น่ารักเชียว
ชีวิตใหม่คุณหนูลีแอนหมาทหารสอบตกชะตาพลิกจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาที่ศูนย์ฝึกสุนัขทหารกรมการสัตว์ทหารบกจังหวัดนครราชสีมามีการประมูลสุนัขที่ไม่ผ่านเกณฑ์การฝึกคัดเลือกจำนวน ห้าสิบสี่ ตัว สามสายพันธุ์ได้แก่ ลาบราดอร์ เยอรมันเชพเพิร์ด และมาลินอยซึ่งสุนัขที่ประมูลทั้งหมด ห้าสิบสี่ ตัวแยกเป็นลาบราดอร์ หก ตัว เยอรมันเชพเพิร์ด ยี่สิบแปด ตัว และมาลินอย ยี่สิบ ตัว โดยการเปิดประมูลได้ตั้งแต่ราคาประมูลเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง สองพัน บาท ยกประมูลครั้งละ หนึ่งร้อย บาท ผลปรากฏว่ามีผู้ประมูลสุนัขสายพันธุ์ลาบราดอร์สูงสุดที่ราคาตัวละ เก้าหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งก็คือน้องลีแอน สีขาวหมายเลข สาม มสิบสี่ อายุ สอง ปี สิบ เดือน โดยผู้ประมูลได้คือนายวีรชาติทองเผือก เดินทางมาจากกรุงเทพ เตรียมเงินไป หนึ่งแสน บาท เพื่อประมูลสุนัขตัวเดียว เจ้าตัวเปิดใจว่าที่เลือกประมูลน้องลีแอน เนื่องจากถูกใจในความฉลาด และจมูกของน้องที่มีสีชมพู จึงตั้งใจอยากเลี้ยงน้องให้เหมือนลูก และเชื่อว่าน้องถูกฝึกมาแล้ว คิดว่าน่าจะมีระเบียบ เลี้ยงง่าย ไม่ดื้อ ไม่ซน ต่อมาทางผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่ง ได้อัปเดตชีวิตน้องลีแอน เป็นภาพที่คุณวีรชาติได้เล่นหยอกล้อกับน้องลีแอน แถมแซวว่าไหนเขาบอกว่าม้าทหารสวัสดีเป็น ตัวใหญ่ยกไม่ไหวแน่ๆ ถ้าไม่สบายขึ้นมา น้องลีแอนกินดีอยู่ดีแบบสุดๆเปิดใจไม่ได้บวชหลานสาวสองจัดเต็มส่งยายขึ้นสวรรค์ กลายเป็นหนึ่งคลิปที่มีผู้คนชื่นชมและส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก เมื่อทางผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้โพสต์คลิปเล่าเรื่องราวการสูญเสียคุณยาย แต่ตนไม่สามารถบวชให้ได้ เลือกทำหน้าที่ของตนเองรำส่งคุณยายเป็นครั้งสุดท้าย โดยระบุแคปชั่นว่า ทำใจอยู่นานกว่าจะทำคลิปนี้ขึ้นมาได้ตั้งแต่เกิดมายายไม่เคยด่าไม่เคยว่าที่เป็นสาวประเภทสอง มีแต่สนับสนุนแต่เล็กจนโต รักสุดหัวใจ มีวันพบก็ต้องมีวันจาก ภายในคลิปเธอได้บอกเล่าถึงการจัดงานส่งคุณยายเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งเป็นลูกหลานเป็นเพศที่สาม บวชให้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ไม่ได้ และเผยสิ่งที่เธอทำให้คุณยายเป็นครั้งสุดท้าย ทั้งดูแลจัดงานศพ รวมทั้งลงมือจัดดอกไม้ภายในงานด้วยตัวเองและสวมชุดนางรำ รำส่งคุณยายหน้าเมรุครั้งสุดท้าย และในช่วงท้ายคลิปเธอบอกว่าอย่าลืมหาเวลากลับไปเจอคนที่รอเราอยู่ที่บ้าน คนที่รักและห่วงเราที่สุด ข้าวของเงินทองอาจไม่ใช่สิ่งที่ท่านต้องการ ท่านเพียงแค่ต้องการได้เจอหน้าพูดคุย แม้เป็นช่วงเวลาที่ไม่นานก็ยังดี เราไม่มีทางรู้เลยวันไหนอะไรจะเกิดขึ้นบางทีมาทำอะไรให้ในวันที่สาย เขาก็อาจจะไม่ได้ตื่นมารับรู้อะไรแล้ว เวลาทุกนาทีมีค่า อย่าลืมแบ่งเวลาให้คนที่เรารักและรักเรามากที่สุด ที่มีชื่อว่าครอบครัว
ถ้าฉันมีลูกฉันจะมีลูกเมื่อฉันพร้อม ฉันจะไม่มานั่งเปิดรับบริจาคให้ทุกคนเลี้ยงลูกออนไลน์ฉันจะไม่ทำแบบนั้นทุเรศมันอุบาทว์นะเอาง่ายๆผัวมันหาไม่ยากหรอก และยิ่งผัวแบบนั้นอะจิ้มที่ไหนก็ได้
ซัดเดือดอุบาทมินดาฟาดใครนักร้องป๋องก่อนแต่งดราม่าร้อนระอุอย่างต่อเนื่องสำหรับมินดามีทรัพย์ ที่ล่าสุดได้ออกมาฟาดกลางไลฟ์กล่าวถึงนักร้องลูกทุ่งท้องก่อนแต่งแถมยังเปิดรับบริจาค โดยในคลิปไลฟ์สดมินตากล่าวประมาณว่า มีคนสอนบอกว่าถ้าอยากได้เขาเป็นสามีต้องทำดีกับพ่อแม่เขาไว้ไม่ใช่ไปเชิดใส่แล้วก็มีคนสอนบอกว่าอย่าไปเปิดรับบริจาคนะเพราะบ้านเรารวยแล้วก็เขาเป็นมหาเศรษฐีไม่ใช่หรอคะถ้าฉันมีลูกฉันจะมีลูกเมื่อพร้อมฉันจะไม่มานั่งเปิดรับบริจาคให้ทุกคนเลี้ยงลูกออนไลน์ฉันจะไม่ทำแบบนั้นมันทุเรศมันอุบาทนะเอาง่ายๆแล้วยิ่งสามีแบบนั้นจิ้มที่ไหนก็ได้การท้องก่อนแต่งมันไม่ดีสำหรับครอบครัวเราซึ่งเราไม่ทำแน่นอนแต่ถ้าครอบครัวไหนรับได้ก็อยู่ที่พื้นฐานของครอบครัวนั้นแต่ทางบ้านเราก็ไม่โอเคแน่นอน ซึ่งงานนี้บรรดาชาวเน็ตแห่คอมเมนต์รู้เลยว่ามินดากล่าวถึงใครบางก็ระบุว่า ยิ่งเขาพูดแบบนี้คนยิ่งรักและเอ็นดูทางนั้นแต่มินดามีสิทธิ์อะไรไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของคนอื่น ที่พูดไปเหมือนจะเข้าตัวเองหมด คนที่มีชื่อเสียงก็ท้องก่อนแต่งเยอะแยะไปเขารักกันแค่รับผิดชอบเป็นเจ้ากรรมนายเวรของทางนั้นจริงๆมินดาควรไปพบแพทย์บ้างนะ เจ้าสาวกลั้นน้ำตาทั้งงานมีแต่คนเห็นใจ จากทางเว็บไซต์ เอช เค ศูนย์ หนึ่ง ได้เผยแพร่ภาพงานแต่งที่เมืองมณฑลกานซูประเทศจีน ชาวเน็ตแห่ตั้งคำถามถึงเบื้องหลังของงานวิวาห์ครั้งนี้เนื่องจากเจ้าสาวมีสีหน้าเศร้าคล้ายพยายามกั้นน้ำตาอยู่ตลอดเวลาและเธอยังพยายามอยู่ห่างจากเจ้าบ่าวเสมอ โดยระบุเรื่องราวว่า ครอบครัวของเจ้าสาวมาจากกลุ่มชาติพันธุ์หุยตามประเพณีท้องถิ่นของชาวหุยผู้ปกครองมีอำนาจและมีสิทธิ์ในตัวลูกเสมอดังนั้นเมื่อพ่อแม่ของเธอเห็นว่าครอบครัวเจ้าบ่าวมีฐานะพวกเขาจึงพูดคุยเรื่องแต่งงานโดยไม่สอบถามความเห็นของเธอ ซึ่งทั้งคู่มีโอกาสพบเจอกัน สองถึงสาม ครั้งแม้เจ้าสาวอยากปฏิเสธการจัดงานแต่เธอไม่สามารถต้านทานการตัดสินใจของผู้ใหญ่ได้และเธอเองก็ไม่กล้าพอที่จะหนีออกจากบ้านในวันแต่งงานเจ้าบ่าวมีสีหน้ายิ้มแย้มตลอดทั้งงานในขณะที่เจ้าสาวพยายามฝืนยิ้มตลอดพิธีการดวงตาของเธอคลอไปด้วยน้ำตาและยังแอบเช็ดน้ำตาเป็นครั้งคราว นอกจากนี้เธอยังปฏิเสธที่จะโดนเนื้อโดนตัวเจ้าบ่าว แม้แต่ในช่วงที่เขาพยายามช่วยจัดชุดหรือช่วยประคองเธอก็พยายามหลีกหนีและเว้นระยะห่างจากเขาตลอดเวลาหลังจากภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็กลายเป็นประเด็นบนโลกออนไลน์ไม่น้อยชาวเน็ตต่างพากันเห็นใจทั้งคู่ที่ไม่สามารถตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตตัวเองได้